เอาไงดีอะ กลัวเส้นเลือดในสมองเนี่ยจะแบบเกิดกระทบกระเทือนได้นะ องค์หญิง ตอนนี้ผมก็จะอัปเดตนะตามพี่ FC ขอกันมาเยอะนะว่าองค์หญิงตอนนี้ยังไม่ฟื้นเลยนะซึ่งตอนนี้ก็รอองค์ราชาเนี่ยลงมาอยู่นะครับพี่ๆถ้าไม่ดีขึ้นเนี่ยผมเนี่ยจะต้องรีบพาไปโรงพยาบาลแล้วนะครับพี่ๆ FC เพราะว่าอาการเนี่ยค่อนข้างที่จะแย่แล้ว นะครับพี่ๆ องค์หญิงเนี่ยไม่มีบัตรด้วยนะ ต้อง ใช้เงินซะด้วยเดี๋ยวก็เอาเงินที่ขายเสื้อผ้าได้แล้วกันเนาะพี่ๆเนาะขอเขาหน่อยเขาคงไม่ว่าอะไรหรอกมั้ง เพราะว่าผมก็แบบ เงินเดือนยังไม่ออกเลยนะพี่ๆตอนนี้ก็ยังไม่มีเงินที่จะพาไปนะ ก็เดี๋ยวลองขอองค์ราชาดูขอเงินในที่ขายเสื้อให้เขาได้จะพาไป โรงพยาบาลนะจะพาองค์หญิงไปโรงพยาบาลนะพี่ๆเพราะว่า องค์หญิงเนี่ยยังไม่ฟื้นเลยนะพี่ๆถ้าไม่พาไปเนี่ยอาการแย่นะไม่แน่ก็อาจจะพาไปคืนนี้เลยถ้าคลินิกที่ไหนเปิดด่วนๆนะเพราะว่าถ้าไปโรงพยาบาลเนี่ยมันจะนานนะพี่ๆ ไปคลินิกเนี่ยมันจะไวนะพี่ๆ FC โอเคนะครับยังไงเนี่ยผมนะครับจะ อัปเดตให้พี่ๆ FC ได้ดูนะพี่ๆไปดูกัน นี่นะพี่ๆองค์หญิง ได้สติยังครับ คือยังไม่ได้สติเลยพี่ๆตอนเนี้ย องค์หญิง องค์หญิงครับ คือเนี่ยยังไม่ได้สติอะไรเลยนะพี่ๆ เอาไงดีอะ องค์หญิง องค์หญิงครับ องค์หญิงครับ คือแกเนี่ยไม่ฟื้นเลยนะพี่ๆ FC เอาไงดีอะ พี่ๆ คือตอนนี้เขานอนเนี่ยมาสักพักตั้งแต่ตอนเย็นตั้งแต่ที่เกิดอุบัติเหตุแล้วนะ กลัวเส้นเลือดในสมองเนี่ยจะแบบเกิดกระทบกระเทือนได้นะ คือตอนนี้รอองค์ราชามาดูอาการหน่อยไหมพี่ๆหรือว่าไม่รอแล้ว ผมก็แบบ เป็นคนใจร้อนด้วยนะ พี่ๆ เอางี้เดี๋ยวผมขอขึ้นไปเอาผ้าห่มให้เขาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้แหละนะพี่ๆนะคอยดูอาการองค์หญิงไปพร้อมๆกันนะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาก่อนนะ พี่องค์หญิงตื่นกันไหมบ้างไหมครับ องค์หญิง องค์หญิง องค์หญิงครับ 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 องค์หญิง คือเขาเนี่ยไม่ได้สติเลยนะพี่ๆ เอาไงดีครับ ตอนนี้องค์ราชาก็ยังไม่มานะผมจะลองเดินขึ้นไปเร่งไปดูข้างบนหน่อยดิ องค์ราชาจะมาหรือยัง นะครับพี่ๆ ไม่ใส่รองเท้าแม่งครับพี่ๆรีบ ไปดูองค์ราชาทักบนรีสอร์ทนะ ไม่รู้ว่าจะมาหรือยัง คือผมก็รีบนะพี่ๆเพราะว่าเป็นห่วง องค์หญิงนะ จริงๆเนี่ยแบบผมก็ไม่รู้ว่าองค์หญิงจะล้มท่านั้นด้วย ทีแรกผมนึกว่าเขาแค่เจ็บขาไม่ได้ดูตรงแบบแถวนั้นนะว่าเขาสลบไป ที่ไหนได้องค์หญิงเนี่ยสลบไปเลยนะ พี่ดูหมาตัวนี้คนน่าสงสารนะจับก็จับไม่ได้นะ คือแบบน้องเนี่ยโดนหมาตัวอื่นเนี่ยกัด นะพี่ๆแล้วผมไม่กล้าเข้าใกล้นะคือจับยากมาก คือจับยากนะพี่ๆคอเนี่ยเป็นแผลแล้วก็แบบมี หนอนนะครับพี่ๆ ดูดิคนน่าสงสารอะ องค์ราชาไม่มาเลย เอาไงดีอะ นั่งรอสักพักก่อนนะ จะได้ให้เขารีบหน่อย กะจะขึ้นมารีบเร่ง ถ้าเจอ ไป คือน้องเนี่ยไปไหนก็เหม็นนะพี่ๆกลัวเจ้าของรีสอร์ท จะทำร้ายน้องไป แต่จริงๆแล้วเจ้าของรีสอร์ทนี่ใจดีนะ เอาไงดีครับ องค์ราชาองค์หญิงแย่แล้วนะ ยังไม่มีวี่แววที่จะมาเลย ไปรอองค์หญิงก่อนเรามียุงกุ้งยุงกัดเขาอีก องค์ราชาก็ยังไม่มาผมก็อุตส่าห์ไปเร่งอยู่ องค์ราชาครับ องค์หญิงเขาแย่แล้วนะ ยังไม่มีองค์ราชามาเลย เฮ้ย พี่เครียดมากตอนนี้ องค์หญิงก็นอนทางบ้านนู่นนะ นอนยังไม่ได้สติเลยครับพี่ๆ องค์หญิง ได้สติยัง คือไม่ได้สติเลยครับพี่ๆ องค์หญิง ไม่ได้สติเลยนะพี่ๆ FC ตอนเนี้ย องค์หญิงครับ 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 พี่องค์หญิงเนี่ยไม่ได้สติเลยนะ องค์หญิงผมขอโทษ องค์หญิงครับ องค์ราชาก็ไม่มาเลย องค์หญิงครับ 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 ไม่ได้สติเลยครับ องค์หญิง องค์หญิงครับ องค์หญิงครับ องค์หญิง ไม่ได้สติเลยครับพี่ๆ องค์ราชา องค์ราชา ไม่มาสักทีเลย เปิดพัดลมไล่ยุงให้องค์หญิงนะ องค์หญิง องค์หญิงครับ องค์หญิง ท่าน คือแบบไม่ได้สติเลยพี่ๆ องค์หญิงครับ องค์หญิงครับ องค์หญิง องค์หญิงครับ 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 องค์หญิง ไม่ได้สติเลยครับพี่ๆ FC องค์ราชาก็ไม่มาสักทีเลยหรอ วิ่งไปไล่ดูอีกครั้งหนึ่งก็องค์ราชาไม่มาเลยพี่ องค์หญิงครับ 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 องค์หญิงเนี่ยไม่ได้สติเลย องค์หญิง องค์หญิงครับ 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 องค์หญิง องค์หญิงครับ ปิดพัดลมให้องค์หญิงหน่อยนะเดี๋ยวเขาจะเป็นหวัด องค์หญิง องค์หญิง องค์หญิงครับ องค์หญิงครับ ไม่ได้สติเลยครับพี่ องค์หญิงครับ องค์หญิงลุกขึ้นมาคุยกับผมหน่อย องค์หญิง องค์หญิงลุกขึ้นมาคุยกับผมหน่อย องค์หญิงครับ องค์หญิง องค์หญิงครับ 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 องค์หญิง องค์หญิงครับ องค์หญิงครับ ไม่ได้สติเลยครับพี่ FC องค์หญิง ลุกขึ้นมาคุยกับผมหน่อย องค์หญิง องค์หญิงครับ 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 ไม่ได้สติเลยครับพี่ แล้วผมจะพาองค์หญิงไปหาหมอดีกว่าไหม พี่ FC รองราชานี้น่าจะไม่ได้การละ พี่ องค์หญิง องค์หญิงครับ องค์หญิง หัวใจเนี่ยก็ยังเต้นอยู่นะพี่ๆ องค์หญิงครับ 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 องค์หญิง องค์หญิงได้ยินผมไหม องค์หญิง องค์หญิง ไม่ได้สติเลยพี่ๆองค์หญิงครับ องค์หญิงได้ยินผมไหม องค์หญิง พี่ๆเอางี้ผมขออนุญาตพาไปโรงพยาบาลดีกว่าไหมอะ รอองค์ราชานี่น่าจะไม่ได้การแล้วอะ ผมขออนุญาตพาองค์หญิงไปโรงพยาบาลดีกว่าไหมตอนเนี้ย พี่ๆเดี๋ยวลองผมจะขอรออีกแค่ครึ่งชั่วโมงนะ ถ้าไม่มาเนี่ยผมจะพาไปโรงพยาบาลเลยนะครับ พี่ๆว่าโอเคไหม รอนานแล้วอะ ก็ตั้งแต่องค์หญิงไปตอน กี่โมงผมก็จำไม่ได้แล้ว องค์หญิง องค์หญิงครับ องค์หญิง องค์หญิงครับ องค์หญิง องค์ราชาก็ไม่มาเลย องค์หญิง องค์หญิงครับ องค์ราชา มาได้แล้วมั้ง องค์หญิงครับ พี่ ผมขอปิดกล้องเลยนะผมรอแค่แป๊บเดียวถ้าไม่มาผมไปละ รอไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวองค์หญิงแย่เอา นะครับพี่ๆอย่าโกรธผมนะ เพราะเป็นห่วงองค์หญิงมากเลยตอนเนี้ย กลัวองค์หญิงเนี่ยอาการจะทรุดลงนะ เรียกคือไม่ตื่นเขย่าคือไม่ตื่นเลยนะเนี่ย พี่ เขย่าเนี่ยคือองค์หญิงไม่ตื่นเลยนะ ผมเขย่าเนี่ยคือแรงแล้วนะ แต่องค์หญิงเนี่ยคือไม่ตื่นเลยพี่ผมขอรออีกแค่แป๊บเดียวถ้าไม่มาผมขออนุญาตไปแล้วนะพี่ๆนะ ขออนุญาตพาองค์หญิงเนี่ยไปหาหมอแล้วนะไปตามคลินิกไปดูอาการหน่อยนะพี่ๆเดี๋ยวอาการเนี่ยจะแย่ลงนะ ผมขออนุญาตก่อนนะพี่ๆนะเดี๋ยวจะอัปเดตว่าองค์ราชาเนี่ยจะมาหรือไม่มานะพี่ๆก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะ ครับตอนนี้ผมก็นั่งข้างๆองค์หญิงเนี่ยมาประมาณ10 กว่านาทีละรอองค์ราชามาเนี่ยพี่ยังไม่มาเลยนะครับ ซึ่งผมคิดไว้เดี๋ยวผมเนี่ยไปคุยกับแม่ไว้แล้วนะครับว่าจะขอพาองค์หญิงเนี่ยไปยืมรถเนี่ยไปนะครับ ยืมรถพี่เนี่ยไปพาไปโรงพยาบาลหน่อย นะครับพี่ๆซึ่งแม่ก็ตอบว่าได้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่ก็ได้ฝากกุญแจรถไว้กับแม่พอดีนะครับพี่ๆก็โอเคนะพี่ๆ FC เนี่ยองค์หญิงคือแบบเขย่าก็ไม่ตื่นนะองค์หญิงครับ องค์หญิงครับ คือไม่ตื่นเลยนะพี่ๆผมก็จะขอยืมรถแม่แล้วเดี๋ยวจะเดินทางแล้วนะพี่ๆเพราะว่าตอนนี้องค์ราชา ยังไม่มาเลยนะพี่ๆ ฝนก็ตกด้วยนะ หรือว่าฝนตกองค์ราชามาไม่ได้วะพี่ๆผมว่าน่าจะเป็นไปไม่ได้นะ เอางี้เดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกทีนึงนะพี่ FC ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยผมจะได้มีทุนทรัพย์ในการพาองค์หญิงเนี่ยไปหาหมอนะพี่ FC โอเคครับขออนุญาตเตรียมตัวเดินทางก่อนนะครับพี่ๆเพราะว่าต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะอยู่แต่ประมาณเท่าไหร่ผมยังพูดไม่ได้ นะพี่ต้องรอดูหน้างานอีกทีนึงนะครับโอเคเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะพี่ๆแค่ดูผมก็ดีใจแล้วนะครับ